เอาละครับ กลับมาพบกับ Powerful Channel อีกครั้งนะครับผม ส่วนวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่น่าใช้ในดันวิหารรกร้างนะครับ เป็น dungeon ใหม่ที่เอาเข้ามาในวันที่ ยี่สิบ นี้นะ มีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อ่ะ เราไปดูกันก่อนเลย ตัว monster ส่วนใหญ่จะเป็นตัว สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาวนะครับ จะมีหลายแบบนะครับ ตัว monster ที่ควรนำเอาไปใช้ก็คือ monster ที่สามารถติดเผาไหม้ได้ อ่ะ ติดเผาไหม้ตัวนี้ก็จะมีพิกซี่ไฟนะครับ ที่เห็นใช้ใช้กันอยู่นะครับ พิกซี่ไฟ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี่เลย ก็คืออีกพีไฟครับ ตัวนี้ สองตัวนะครับ ที่ติดเผาไหม้ที่เขาใช้กันบ่อยๆนะครับ จะมี สองตัวนี้ก็คือพิกซี่ไฟสามารถระเบิด stack ไฟได้ อ่ะ ก็คือ skill นี้ ก่อระเบิดโจมตีศัตรูรอบข้างนะครับ มันจะระเบิดเอฟเฟกต์เผาไหม้ออกไปหมดเลยนะครับ คือล้าง stack สิบออก และมันจะทำ damage สูงมากนะครับ ส่วนตัวที่แปะสถานะไฟได้ดีที่สุดก็คืออีกฟีดตัวเมื่อกี้นะครับ เจ้าตัวนี้ เพราะว่าอีกฟีดมีตีธรรมดาติดเผาไหม้นะ นี่เห็นไหม ตีติดตีธรรมดาติดเผาไหม้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะ สถานะเผาไหม้ผมแนะนำเป็นสองตัวนี้ละกัน ต่อไปสถานะน้ำแข็งกัดนะครับ ก็จะมีอีกฟีดเหมือนเดิม เจ้าเดิมครับ อีกฟีดน้ำแข็ง ตีธรรมดาติดน้ำแข็งกัดนะ อ่า เห็นไหม น้ำแข็งกัดก็คืออีกฟีดนะครับ มีตัวอะไรอีกที่ใช้น้ำแข็งกัดนะครับ ที่ผมแนะนำนะ ก็จะมีคิเมล่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าตัวคิเมล่าน้ำที่เราใช้กันอยู่ครับ แล้วก็จะมี อ่า เจ้าตัว ไอตัวสามดาวนะครับ ตัวสามดาวที่เป็นคาวเกิลสี่ดาว แล้วก็มัมมี่สามดาวก็ใช้ได้นะ ส่วนตัวธาตุลมจะเป็นสถานะไฟฟ้าช็อตนะครับ ไฟฟ้าช็อตมีตัวอะไรบ้าง มีอีกฟิตลมตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้เลยนะ ติดง่ายมากตัวนี้ ก็คงจะมีแค่ตัวเดียวครับที่ผมแนะนำนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นคีป ใช้อาวุธธาตุลมนะครับ เพื่อติดสายฟ้าของการช็อตนะ นี่ตีธรรมดามีเพิ่มระยะเวลาติด damage ต่อเนื่องสองวิด้วย เห็นไหมโหดมากเลยอีกปิดลมนะครับผม มันตีแล้วขยายเวลาการติด debuff ด้วยครับผม ก็อย่างศัตรูติด debuff เยอะๆก็ มันจะยืดออกไปอีกนะครับ ต่อไปเป็นสถานะ ติดพิษนะ ติดพิษจะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ติดพิษตัวแรก ที่ผมแนะนำก็คือ จะมีฤทธิ์มืดตัวหนึ่งนะครับ ที่ติดพิษง่ายมากนะ แล้วก็จะมีตัวนี้ฮาปูสองสถานะเลย ก็คือเลือดไหลกับพิษเป็น skill สามนะครับ แล้วตัวมันมีเพิ่มแม่นยำเอฟเฟกต์ให้ตัวเองด้วยนะครับ อ่ะผ่านไปสองตัวแล้ว ก็จะมีตัวพิษตัวอื่นที่น่าใช้อีกก็คือตัวนี้ พญางูนะครับ ซึ่งเราทำกันอยู่แล้วตัวนี้ใช่ไหมครับ มันพ่นสามครั้งให้ติดพิษนะครับ เท่ากับจะสามารถติดพิษได้สาม stack เลย ซึ่งเยอะมากนะเพื่อนๆ ตัวตัวอื่นๆเพื่อนๆอาจจะต้องไปลองดูนะครับ ผมแนะนำเป็น ลิทแล้วก็เป็น พญางู แล้วก็ฮาปูเขียวนะครับสามตัวนี้นะ สถานะธาตุพิษนะครับ ส่วนเลือดไหลเป็นตัวอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ เลือดไหลจะมีที่ผมแนะนำก็เป็นฮาปูเขียวเหมือนเดิม แล้วก็การูด้ามืดครับสองตัวแล้วนะ เป็นการูด้ามืดครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็แมวลมผมไม่แนะนำนะ เพราะตีใกล้แล้วบางนะครับ เราใช้เป็นการูด้าดีกว่า นะครับ สองตัวนี้แล้วกันสถานะเลือดไหลนะครับ ซึ่งมันตีสามครั้งโดยฮิตสุดท้ายจะทำให้เลือดไหลนะครับ แล้วก็มีจิกเลือดไหลก็คือเลือดไหลสอง skill เลย จึงเป็นตัวที่ดีนะครับ แล้วมีแม่นยำเอฟเฟกต์ให้ตนเองเป็น passive อยู่แล้ว ซึ่งยังไงก็ติดเลือดไหลแน่นอนนะครับ เอาล่ะครับ แนะนำตัวละครประมาณนี้ละกัน อ่ะ ลืมไปอีกตัวหนึ่ง ตัว key หลัก ก็คือตัวที่เอาไว้ชุบไว้เล่น skill ตัวที่จะมาเล่นเป็นตัวหลักเลย ก็คือการูด้าแสงนะครับ เล่นเป็นตัวบังคับจิตผูจิตพันธะเลยละกันเพื่อนๆ ถ้ายังไม่เสียเลือดเยอะเพื่อนๆกดท่าหนึ่งเพื่อเร่ง cooldown ให้มัน skill สถานะสแปมเข้าไปเรื่อยๆนะ ส่วน เมื่อมีตัวตายหรือเลือดลด คุณใช้ skill heal ปกติได้เลย แต่การูด้าอาจจะต้องทำถึกหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะแพ้ธาตุบอส เพราะบอสเป็นธาตุมืดนะครับ ตัวที่ชุบได้จะมีอะไรบ้าง ก็คือการูด้าแสง ถ้าตายการูด้าตายใช่ไหม คุณเอานักบวช ธาตุพืชไม่ต้องทำตัวก็ได้ครับ คุณสลับเข้ามาแล้วกดชุบ เอาการูด้ากลับขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกพิกซี่แสง ถ้าเพื่อนตายกดชุบกลับขึ้นมาได้เหมือนกัน จะมีเนี่ยครับ พวกนี้ตัวชุบทั้งหลายเอามาใช้ได้นะครับ เพื่อชุบการูด้าแสงขึ้นมานะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นก็คือ เพราะว่าด่านนี้เราเน้นตีธรรมดาด้วย เพราะบางตัวตีธรรมดาติดสถานะได้ใช่ไหมครับ งั้นเราก็ใช้เป็นตัวนี้ กิฟฟอนลมครับผม ให้ติดไว้ตี้ละประมาณสองคนนะ สองคนหรือหนึ่งคนก็ได้ครับ กิฟฟอนลม เอามา buff ท่าสามให้เพื่อน ไม่ต้องทำเป็นจิตพันธะก็ได้ครับ คุณใช้การูด้าแสงเป็นจิตพันธะ แล้วคุณเร่ง skill cooldown เอา แล้วมันจะ spam skill เองนะครับ เอาละครับ ผมแนะนำประมาณนี้แล้วกัน monster ที่ใช้ลงที่ผมใช้กันอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในตามวิดีโอกันดีกว่าว่าลงยังไงนะ เอาละครับ เดี๋ยวนี้ผมลงกับ Overload นะ ตัวละครจะใช้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ นะครับ พยายามใช้อาวุธแสงก่อนเข้าดันนะครับ มันจะทำให้แคปเราเป็นสีเขียวนะ จะไม่โดนบอสตีไม่แรงมาก นั่นแหละครับ ต่อไปก็เห็นไหมจะมีกิฟฟอนตั้งสามตัว แต่จริงๆเอาออกตัวหนึ่งได้นะเพื่อนๆ อ่า พวกอีควิทเพื่อนๆไม่ต้องทำเวลเยอะ ไม่ต้องทำเวล skill เลยนะครับ เวล skill เป็นหนึ่งให้หมด แล้วก็เอามาลงได้เลยนะ ส่วน mechanic บอสก็จะเป็นเดิมๆนะ ตามเปอร์เซ็นต์เลือด ก็มันจะปรับไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูตามในคลิปเลยครับละกันครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ให้นะในคลิป เอาละครับ เข้ามาก็ปกติครับ บอสจะทุบซ้ายขวาเห็นไหม แล้วก็ยืนตรงกลางเพื่อหลบได้นะครับ อ่า skill นี้ก็ตีธรรมดาครับ อันนี้สะบัดข้างหน้าเพื่อนๆก็หลบไปข้างๆนะครับ ถ้าตัวละครอึดมากๆก็ไม่ต้องซีเรียสมากมายนะครับ แต่หลบไว้ก็ดีครับ skill นี้ได้เป็นพุ่งไปสุดทางนะครับ แล้วเขาก็จะใช้ skill สะบัดต่อ ตอนนี้ mechanic จะยังไม่ยากครับ จะมี skill ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีทุบซ้ายขวานะครับ เนี่ย เห็นไหม ทุบซ้าย แล้วก็ทุบขวาครับ skill ประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ยืนชิดๆบอสไว้ก็ได้ครับ เพราะบอสตีธรรมดาไม่ได้แรงมากครับ พยายามหลบ skill ให้ได้ทุก skill นะ เพราะทุกครั้งที่โดน skill อะ เพื่อนๆเห็นไหมการูด้าผมจะติด สถานะเลือดแดงก็คือเลือดจะลดลง ทำให้ฮิวเต็มหลอดไม่ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็จะติดสถานะนี้ด้วย ห้ามห้ามฮิวเลือดเห็นไหม อ่า ตัวละครผมตายผมชุบขึ้นมา อ่า แล้วเพื่อนๆในทีมเราอ่ะ เราใช้การูด้ากันอยู่แล้วครับ เห็นไหมมันก็จะฮิวการูด้าเราด้วย เราไม่จำเป็นต้องฮิวคนเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เห็นไหมสถานะบอสจะติดตลอด ไฟช็อตติดพิษเผาไฟอะไรพวกเนี้ย เราจะระเบิด stack ไฟกันตลอดเวลานะครับ ทำให้บอสตายไวขึ้นนะ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากครับ ก็ตีหลบหลบ skill ไป อันนี้มันทุบซ้ายทุบขวา เราก็หลบ พยายามอย่าไปโดนนะครับ อ่ะพอประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบอสจะกระโดดไปตรงกลางละ อ่ะเห็นไหม กระโดดไปตรงกลางแล้วมันจะโดดสามทิศนะครับ โดดแล้วก็จะมีวงข้างในให้เข้าไปหลบนะครับ อ่าโดด ปุ๊บบอสโดดไปปุ๊บ เดี๋ยวเราเข้าไปชิดบอสครับอ่า ประมาณสามครั้งนะบอสจะโดดทุกทิศเลย อ่ะแล้วเราก็วิ่งเข้าไปต่อหลบข้างในครับ แล้วก็เขาก็จะโดดไปตรงกลางนะ ปุ๊บ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปชิดบอสครับ อ่าแค่นี้แหละ แล้วต่อไปก็จะตีไปเรื่อยๆครับ ส่วนไอ้ลูกแก้วระเบิดตรงนี้เราตีทิ้งก็ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีที่ยืนอ่ะ เราต้องตีตรงนี้ทิ้งอันนี้บอสจะสาดไปข้างหน้านะครับ เห็นไหมสาดเวฟไปข้างหน้าแล้วก็มาหลบข้างหลังนะ ลูกแก้วถ้ามันไม่รบกวนในการยืนของเราเราก็ไม่ต้องตีทิ้งนะครับ ไอ้บอสใช้ skill คำรามปุ๊บเห็นไหมเขาจะล้าง debuff ออกหมดเลยเราก็ต้องแปะใหม่นะครับ skill นี้จะลบ debuff ของตัวเองออกนะสำหรับบอส อ่าเห็นลูกระเบิดไหมเราก็ตีลูกระเบิดทิ้งครับเพราะว่ามันทำให้เรา ยืนตรงนี้ไม่ได้เพราะมันจะระเบิดใส่นะ อ่าตีไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเหลือประมาณ สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ บอสจะใช้ skill อีก skill หนึ่งนะ เก็บหลอด ulti ไปด้วยนะครับไม่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวไปใช้กับลูกน้องบอสตอนเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาจะเรียกออกมา อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อ่าตีลูกแก้วทิ้งครับ อ่าเห็นไหมบอสโดดไปตรงกลางแล้ว บอสจะเรียกลูกน้องแล้วครับ อ่าครับบอสจะไล่อมตะให้ตัวเองแล้วก็ตีเราต้องไปตีลูกน้องเขาเห็นไหมมันจะเกิดสุ่มใน map นะครับ อ่าเจอปุ๊บเราใช้ ulti ยัดเลยรีบฆ่าให้ตายนะครับเพราะถ้าฆ่าไม่ตายเราจะตายกันหมดเลยนะครับทั้งทีมเลย เพราะหลังจากเพื่อนๆตี เจ้าลูกน้องบอสตัวนี้ตายอ่ะเห็นไหมมันจะมีโล่สีฟ้าขึ้นมา ทำให้บอส skill ไม่โดนเรานะ แต่บอสใช้ skill นี้แล้วเขาจะลบ buff เรานะครับ อ่าเขากระโดดมาปุ๊บเห็นไหมเราต้องไปชิดก่อน ถ้าชิดไม่ทันก็จะโดนคำรามออกมาอย่างนี้ เราก็ตีทิ้งอ่าเรียบร้อยเรายืนได้ปลอดภัยแล้วครับเราก็ยืนตีบอสปกติเลย หลังจากบอสคำรามรอบแรกไปแล้วอ่ะที่คำราม ultimate นะครับ มันจะเริ่มตียากขึ้นนะเพราะว่าจะเริ่มมีระเบิดเยอะขึ้น อ่าแล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอระเบิดขึ้นนะ เห็นไหมทุบซ้ายทุบขวาระเบิดเราไม่ต้องรีบตีก็ได้ครับเดี๋ยวรอดูก่อนเพราะมันไม่ได้อึดมากนะครับ อ่าชิดบอสไว้ อ่าชิดบอสแล้วเราค่อยไปตีระเบิด อ่าของผมมีคนไปตีให้แล้วเราก็ตีบอสต่อเลยครับ อ่าบอสโดดเดี๋ยวรอชิดครับ อ่าชิดบอส อ่าบอสทุบซ้ายขวาแล้วก็หลบซ้ายหลบขวานะครับ บอส skill ไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งไปข้างหลังนะ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่ยากมากนะครับบอสตัวนี้ ส่วนวิธีเล่นออเบียก็ใช้เป็นคาถาไฟก็ได้ครับทำให้ stack ไฟเยอะขึ้นนะ เห็นไหมเลือดแดงผมติดเยอะมากการูด้า ทำให้เริ่มฮิวไม่ขึ้นแล้วนะครับ พยายามอย่าให้การูด้าตายนะครับ ตัวไหนตายก็ได้ ยกเว้นการูด้านะ ไม่งั้นจะชุบยาก อ่ะ ชิดบอส เดี๋ยวบอสจะลบ buff ออกแล้ว แล้วเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอสจะ เรียกลูกน้องอีกรอบหนึ่ง เราตีลูกแก้วทิ้ง เราได้ยืนตีตรงนี้ได้สบายนะครับ อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้บอสจะกระโดดไปตรงกลางนะครับ เราก็รอ เดี๋ยวรอตีลูกน้องนะ เก็บเกณฑ์ติดไว้ด้วย อ่ะ นี่ครับ ลูกแก้วเกิดขึ้นแล้ว เราก็ตี ตีให้มันตายนะครับ ให้ทันก่อนที่บอสจะใช้ skill ใหญ่นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายกันหมดนะครับผม อ่ะ ถ้าตีทันจบ แค่นี้ครับ แล้วเราก็รอ ส่วน buff บนหัวเราก็จะหายเหมือนเดิม อ่ะ หายไปแล้ว อ่ะ เราตีบอสต่อเลยครับ อ่ะ บอสจะสาด wave มานะ ผมก็ตีไม่ได้ ผมก็หลบก่อน แล้วผมค่อยเข้าไปตีลูกแก้ว หรือไม่ต้องตีก็ได้ หลบให้มันพ้นนะ อ่ะ โอเค บอสกระโดดครับ เดี๋ยวเราก็ชิดบอส โอเค เรียบร้อยครับ บอสน่าจะตายแล้วนะเพื่อนๆ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้าง บอสตัวใหม่ ไม่ได้ยากมากครับ พยายามจำ skill ลงเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะจำได้เองนะ
ใช่ใช่ต้องมีแบบคิตตี้สองสองคนสองสองคนนะสองคนนะ
เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างหลังจากดูวิดีโอไปแล้ว เพื่อนๆน่าจะเข้าใจในการลงดันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะ ส่วนวันนี้ Powerful Channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีนะครับทุกคน บ๊ายบาย